มันดูหนัง
น้องพร้อมดูหนังอยู่
อยากดูนะอยากดู
พูดดีๆพูดดีๆเพิ่งมาได้สองวันเองนะเลยถามเมื่อไหร่จะกลับอืมอืมดูน้องดูน้องนั่นน่ะเห็นตัวเองไหมน่ะเห็นตัวเองไหมพร้อมเห็นตัวเองไหมครับใส่เสื้อเซ็กซี่เลยครับร้อนเสื้อแทบจะมัดไม่ได้แล้วครับเสื้อนะมัดแทบจะมัดไม่ได้แล้วครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับเสื้อแทบจะมัดไม่ได้แล้วครับเสื้อเนี่ยครับอืมดูน้อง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 ดูอยู่อ่าเอาลากินนมจ้ะลากินนมหลายๆด้าเนี่ยนั่นเดี๋ยวเบิ่งนั่นน่ะจังเลยไม่ต้องทาอัญชันแล้วหนาดีโอ้ยายไม่เห็นกางเกงขายาวเหรอครับกางเกงขายาวอยู่ในชั้นนะครับชั้นแรกเลยครับอืมพักอยู่นะ
สัตว์แรกเลย
ในห้องดิ
ในห้องยายนั่นล่ะ
ก็บ่เห็นหรือหาอยู่
อ้าวมี
ได้กางเกงขาสั้น
มีเกงขายาวก็มีก็อยู่ชั้นแรกกับชั้น
น้อง
สองยายดูแต่มันมีอยู่
มัน มันอยู่บ้านหลังคุณเบิดติย้ายบ้านไปเบิ่งอยู่
ไม่ใช่เป็นคนพักเองนี่แหละอยู่ชั้นในห้องยายนั่นแหละ
ตัวเองครับทำไมตัวเองไม่ไปหาน้องพร้อม
เอาเจ้าของตัวนั้นเจ้าของเจ้าของตัวนั้นพี่พอใจทำรูปน้องพร้อมป้าอูป้าอูถ่ายส่งมาเมื่อเช้าที่แตกเหรอเมื่อเช้าอ่ะ
จิแตกชูมือเลย
นะอ๋อ
กินนมทรงหลาย
กินนมชงก็จะขี้แตกแบบนี้แหละดีแล้วกินนมแม่วันละสองถุงเหรอยาย
เอามาหน่อยเอามาหน่อยเอามาเอาโทรศัพท์มาหน่อย
เนี่ยถุงนี่ละลายไว้กินน้ำแรงเลยถุงนึง
อ๋อ
เอามา
วันละสองถุง
ดีดีดี
น้องพร้อมทำอะไรอยู่ครับน้องพร้อมขี้ครับ
แต่มันก็
กินน้ำนม
ลูกไม่ใช่รถชิงเลยไหม
เออได้ได้
กินนมอยู่
เลย
น้องกินนมอยู่หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
พอใจไปเที่ยววัดท่าพระมาบอกตา
เอาอย่างนี้หนึ่งเลย ก้อน
ตามมาเที่ยวมามากรุงเทพอีกไหมถามตาสิพอใจอ่ะ บอกตากับยายสิ พอใจ
น้องความตัวเองเนี่ย
พอภาษาถึงมา
อ๋อ
อะไร
ถึงแล้ว
มองแล้วเพื่อนๆได้ดู
ตัวเอง
หุงเขาหรือหนึ่งเขาเลยเนี่ย
ยายไม่ต้องหนึ่งไว้ถึงอย่างนี้แต่
หุงหุงกับเจ้าสิ
แค่
ไม่ได้ซัก
หุง
นี้
แต่เอาออกมาลายไว้ สองลงตะกอน ต้มวันนี้บ่เบิด ต้มกับผัด
แค่นี้ มา เวลาเขาดู สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
มันเสีย ก็เรียน
ตาแค่นี้แหละน้องนอนบอกตา
แค่นี้แหละแค่นี้แหละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวจะไปวันไหนจะบอก เซ็น
ลูกปิดแล้วก็เอามาให้แม่ พ่อตอบกลับมาหรือยังนะ